3คะแนนที่สำคัญครับผมเกมแรกเลยครับแล้วก็หวังว่าแมตช์ต่อๆไปว่าจะเก็บ3แต้มให้ได้3แมตช์ที่เหลือครับผม
ครับ อืม วันนี้มาเจอทีมเดียวที่เจอกันในโซนภาคใช่ไหมอ่างทองเป็นไงเขาแตกต่างจากเดิมไหมหรือว่าต้องเตรียมการยังไงบ้าง
ก็ถามว่าเราเจอกันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยหรือในลีกแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่4ที่เจอกับเขาครับแล้วก็เราจะได้เปรียบด้วยการ
อ่า
มาเล่นในบ้านก็ได้เปรียบแล้วด้วยรูปแบบในการเล่นของเขาก็เล่นเดิมๆมีเปลี่ยนสไตล์บ้างนิดหน่อยเล็กน้อยแต่เราก็เตรียมตัวรับมือ
อืม อืม เขาบอกว่าโค้ชคนหนุ่มของไทยลีก3ตอนนี้กำลังกระแสกำลังมาเลยครับโค้ชวัยรุ่นนะ
ครับ ครับ
ตรงนี้มองไงบ้างครับ
มองยังไงเหรอมอง ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนแต่ว่ายังอีกเยอะครับยังอีกเยอะยังต้องเรียนรู้เยอะครับ
อืม อืมพูดถึงสองเกมนะครับตอนนี้มี3คะแนนเกมแรก ไปเยือนสงขลาเป็นไงบ้างพูดถึงเกมแรกนิดนึง
เกมแรกไปเยี่ยมขาพอดีว่าผมไม่ได้ไปผมไปอบรมแต่ว่าก็ดูทางไลฟ์สดนะครับก็
อ่า
ครึ่งแรกเรารับเต็มที่นะครับลูกเกมพอตัดบอลได้พอ ตอนโต้ ไม่มีประสิทธิภาพครึ่งหลังเราเปลี่ยนมาเล่น 4-3-3 เล่นระบบเราของบอลได้เยอะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือลูกเซตพีที่เราโดน2ลูกครับ
อืม อืม วันนี้ได้เล่นวันนี้เล่นเล่นตามแผนที่วางไว้ไหมเท่าที่ดูเท่า
วันนี้ใช่ครับเล่นวันนี้ซ้อมมาทางอาทิตย์เลยครับซ้อมเพื่อมารับมือกับอ่างทองนะครับ
อ่า ครับ
ในบ้าน2ก็ไปเยี่ยมพัทลุง1ก็คิดว่าในบ้านจะเก็บ3แต้มเก็บทั้งหมด6แต้มให้ได้แล้วก็พัทลุงก็เต็มที่ครับผม
อืม ถ้าได้9คะแนนหรือ10คะแนนขึ้นไปอะนะตรงนี้โอ้โอ้
ครับผมก็จะถ้าหมดเก็บได้หมดเลยก็12ก็น่า จะง่ายแต่ว่าน่าจะยากอยู่ครับ
โอเค